นี่คุณชาติจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลังจากที่เราคุยผ่านแอปหาคู่กันมาหลายเดือนในที่สุดเราก็ได้เจอกันสักทีนะครับ
ค่ะ ไม่เห็นตรงปกเลย
ว่าไงนะครับ
เออเปล่าค่ะเปล่า
อ๋อจริงสิผมจำได้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของคุณผมก็เลยซื้อขนมมาให้ครับนี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ค่ะ
นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เออวันเกิดดาวทั้งที คุณชาติให้แค่ขนมเหรอคะ
ใช่ครับผมไม่มีเงินซื้ออย่างอื่นให้คุณหรอกครับ
อะไรนะ คุณชาติซื้อแค่ขนมให้ฉันจริงๆเหรอคะ
ใช่ครับก็อย่างที่ผมบอกแหละครับผมไม่มีเงินซื้อของอย่างอื่นให้คุณหรอกครับเอ่อแต่คุณดาวไม่ต้องเป็นห่วงนะครับวันหลังถ้าผมมีเงินผมจะซื้อของที่ดีกว่านี้ให้คุณดาวแน่นอนครับ
งั้นคุณก็ค่อยมาจีบฉันตอนที่คุณมีเงินก็แล้วกัน เอาขนมกระจอกกระจอกของคุณคืนไป
ไหนบอกว่าคบกันที่ใจไงครับ
ฉันก็พูดไปงั้นงั้นแหละ คนบ้าอะไร หน้าตาไม่ตรงปกไม่พอ แถมจนอีกต่างหาก เสียเวลาชะมัด
เออเดี๋ยวก่อนสิครับคุณดาวครับเดี๋ยวก่อนสิครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่ามาติดต่อสอบถามเรื่องอะไรเหรอคะ
เอ่อฉันมาสัมภาษณ์งานค่ะ
อืมใช่คุณดาวไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นเชิญคุณดาวที่ชั้นสี่ได้เลยนะคะ บอสรอคุณดาวอยู่ที่ห้องทำงานแล้วค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ ฉันมาสัมภาษณ์งานค่ะ
เชิญนั่งก่อนสิครับคนสวย
ขอบคุณค่ะ
นี่คนสวยมีแฟนหรือยังครับ
เอ่อ ยังค่ะ
ดีเลย งั้น คนสวยมาเป็นแฟนผมไหมครับ ถ้าคนสวยเป็นแฟนผมนะ คุณไม่ต้องทำงานให้เหนื่อยหรอก ผมจะเปย์ให้คุณเอง
แบบนี้ก็ดีสิ หาผู้ชายรวยๆแบบนี้มานานแล้ว ในที่สุดก็เจอสักที
ว่าไงครับคนสวย
ได้ค่ะ ฉันจะเป็นแฟนของคุณค่ะ
งั้นก็ดีมากเลยครับ
คุณส่ง นี่คุณมาทำอะไรที่โต๊ะทำงานของผมฮะ
นี่มัน คุณชาตินี่
<laughs> คือบอสครับ คือว่าผมมาจัดจัดโต๊ะทำงานให้บอสครับ
บอสอย่างนั้นเหรอ
แล้วจัดเสร็จหรือยัง
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วก็ไปสิ ผมจะได้ทำงาน แล้วอย่าลืมถอดเสื้อสูทของผมด้วย วันหลังถ้าผมเห็นว่าคุณใส่เสื้อสูทผมอีก ผมจะหักเงินเดือนของคุณ
ครับครับบอส ไปก่อนนะคนสวย อุ๊ย
สวัสดีค่ะคุณชาติ
สวัสดีครับ
เอ่อ คุณชาติจำฉันได้ไหมคะ ที่เราเจอกันเมื่อวานนะคะ
จำได้สิครับ จำได้ดีเลยครับ
คือ เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ ความจริงดาวประทับใจในตัวคุณชาติมากเลยนะคะ
จริงเหรอครับ ทำไม ผมไม่อยากจะรู้สึกแบบนั้นเลยครับ
แหม คุณชาติก็ คุณชาติเล่นลองใจฉันแบบนั้น ฉันก็นึกว่า
เอาละ ผมจะบอกอะไรให้คุณรู้ไว้นะ คนเราอ่ะ อย่ามองคนแค่ภายนอก อย่าตัดสินคน แค่สิ่งที่คุณเห็นแค่ผิวเผิน เพราะการที่คุณทำแบบนั้น อาจทำให้คุณพลาดสิ่งดีๆในชีวิตก็ได้ เชิญคนต่อไปครับ
เออ ไม่สัมภาษณ์ฉันแล้วเหรอคะ
นี่คุณยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ คุณไม่ผ่านการสัมภาษณ์งาน ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เชิญ